ยายดีใจถูกรางวัลที่ 1 ตามซื้อเลขฝันมา 5 งวด เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 17 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากสำนักงานกองสลากออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 มกราคม รางวัลที่ 1 เลขที่ออกคือหมายเลข 807779 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 23 ซึ่งมีผู้โชคดีถูกรางวัลและผู้ที่โชคยังไม่เข้าข้างผิดรางวัล แต่ยังไม่ย่อท้อคงรอความหวังอีก 15 วันลุ้นรางวัลกันใหม่ อย่างไรก็ตามหนึ่งในนั้นมีผู้โชคดีเป็นชาวอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อนางนิด ส่วนกูล หรือป้านิดอายุ 70 ปี ชาวตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง พร้อมด้วยญาติๆนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 807779 งวดที่ 3 ชุดที่ 08 จำนวน 1 ใบ ซึ่งถูกรางวัลที่ 1 มาลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสภ.ไม้เรียง อำเภอฉวาง ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นของญาติๆรวมทั้งตำรวจที่คอยอำนวยความสะดวก สอบถามป้านิดเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนฝันเห็นตัวเลข 779 แบบชัดเจน ก่อนจะหาซื้อสลากเลขท้าย 779 เป็นเวลา 5 งวดอย่างต่อเนื่อง ก่อนหวยออก 2 วันตนไปซื้อของที่ตลาดทาน พอก่อนกลับก็แวะซื้อสลากกับแม่ค้าจำนวน 5 ใบ ซึ่งเป็นสลากเลขท้าย 779 ทั้งหมด กระทั่งหวยออกวันนี้ถูกสลากรางวัลที่ 1 ยอมรับว่าดีใจมาก หลังหวยออกยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 แต่ก็มีความหวังอยู่บ้าง เพราะสลาก 5 ใบที่ซื้อเป็นเลขท้าย 779 ทั้งหมด หลังจากนี้จะเดินทางไปขึ้นเงินที่กองสลาก และฝากเงินทั้งหมดในธนาคารก่อน แล้วจะวางแผนอีกครั้งว่าจะทำอย่างไร ขอบคุณค่ะ